สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้สิพามุดเบิ้งเนาะค่ะพามุดเบิ้งตะกูเนาะค่ะสายตะโกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาเบิ้งตะโกนี่ เดี๋ยวสิเบิ้งต้นนี้ต้นแรกเนาะค่ะเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปเบิ้งอัน ไม้ที่เพิ่นจองแล้วที่เขาเตรียมไว้ให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ้งกันค่ะ เข้ามาก็ฝากตามฝากไล่ค่ะพี่น้องเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ต้นไม้เนาะค่ะคลิปเฮาขึ้นมามันก็จะได้แจ้งเตือนเนาะค่ะ ก็จะได้ก่อนหมู่เนาะค่ะพี่น้อง ไม้ต้นนี้จะมีมอสขึ้นด้วยนะคะนี่ เนาะ ตะโกค่ะสายตะโกเนาะค่ะเนาะ นี่ทรงไว้แล้วเนาะค่ะ ขึ้นทรงไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอาคัดใบให้เขากำลัง กำลังโปงเนาะค่ะเนาะ ตะโกไม้ต้นนี้อายุเยอะแล้วค่ะพี่น้องหลายปีแล้วนะคะเนาะ หลายปีแล้วนะคะ เราก็มาคัดกิ่ง เราก็มาเขาลวดไม้ค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ขึ้นทรงไว้เพิ่นก็คัดกิ่งไว้แล้วเนาะค่ะ เราก็แค่มาดัดมาเสริมนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม้ต้นนี้เพิ่นเลี้ยงไว้โดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ กิ่งเราก็มาใส่ลวดเสริมเนาะค่ะ กิ่งนี้บ่ทันได้ใส่เนาะค่ะเนาะ ตะกูเนาะค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องเนาะ มีซ้ายมีขวามีหน้ามีหลังยอดก็ได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ข้างหลังนั่นก็บ่ทันได้ขึ้นทรงหรอกค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาคัดกิ่งไว้แล้วเนาะค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ ตัดบ่ทันได้แต่งเนาะค่ะ ต้นนี้เนาะค่ะ แต่ต้นนี้ก็ ย่างเบิ่งอ้อมต้นเขาค่ะพี่น้อง เอ็นน้อยๆเด้อค่ะ นี่ไม้จะเอ็นหน่อยๆนะคะเนาะ นี่ด้านข้างเนาะค่ะ อันนี้จะอยู่ด้านหลังเนาะค่ะไม้เขาสีเอ็นแน่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะ ก็พอมองเห็น เนาะค่ะ นี่เบื้องด้านนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นถ้าเบิ่งตอนที่เขาบ่ใบบ่ทันได้ขึ้นมันก็สิเห็นรูปทรงตอเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันมีใบขึ้นแล้วเราก็สิ ได้มุดเบิ่งนี่บัด <laughs> ได้มุดได้ส่อง นะคะ นี่เนาะค่ะ ก็แปลกเด้พี่น้อง เนาะ ก็แปลกอีหลีเด้เนาะ <laughs> แปลกหม้องใดที่พี่น้องนี่เห็นเห็นบ่ มันคือคนเล่นโยคะน่ะพี่น้องคือคนกำลังออกกำลังกายนะนั่งเล่นโยคะน่ะเนาะค่ะ <laughs> ความคิดของเมียค่ะ เนาะ เออก็คิดไปเนาะค่ะจินตนาการไปเนาะค่ะเฮ็ดเป็นรูปนั่นรูปทรงนั่นรูปทรงนี่ไม้แต่ละต้นแต่ละตอมันก็ทรงแปลกๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างอ้อมมาอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอื่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> นะคะ นางช่างอรชรอ่อนแอนซะเหลือเกิน <laughs> เนาะ อีหลีเด้อพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งต้นอื่น <laughs> นี่เอาเบิ่งข้างหน้าเขาอีกจักหน่อยนะคะ นี่พวกเจ้าว่าคือสันว่าบ่ <laughs> คือคนกำลังหลังนั่งเล่นโยคะนี่เนาะค่ะเนาะ ขาเขาชี้ๆไปทางหน้ากับไปทางหลัง <laughs> อืม เจ้าก็สร้างเว้าสร้างคิดเนาะก็สิว่าอีกล่ะผู้ลางคนก็ได้ <laughs> ผู้เขามาเบิ่งก็สิหัวขวัญเฮาติเนาะ เรื่องปกติธรรมดาค่ะพี่น้องเนาะอารมณ์ดี ขันหมู่นี้มันก็สิได้มุดได้ซองได้พีเบิ่ง <laughs> ค่ะพี่น้อง นี่มันสิได้มุดเบิ่งต้นเบิ่งตอเขาเนาะค่ะเนาะถ้ามันแบบนี้เนาะมันบ่ได้ขึ้นทรงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ต้นนี้ก็โตงามอยู่ค่ะจังซี่เขาก็ขึ้นเบิดละค่ะกิ่งแต่ว่าเขาสิเล่นข้างบนนะ เราจะเล่นข้างบนอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะกิ่งเขาขึ้นอยู่ข้างบนอยู่ค่ะนี่ กิ่งเขาขึ้นเบิดสุทางค่ะพี่น้องอ้อมร่องคลองเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เขารอให้กิ่งเขาเขียวสักไอ้กิ่งเขาอ่อน แก่จากน้อยเนาะค่ะเขาจังค่อยสิดัดเนาะค่ะไม้ต้นนี้เนาะค่ะโตงามค่ะ มีตีนด้านนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าด้านนั้นเวลาขุดมันอาจจะเป็นก้อนหิน เนาะค่ะมันก็เลย นี่ประมาณนี้เนาะค่ะ ตะโกต้นนี้เนาะค่ะ ส่งไปรษณีย์ได้อยู่ค่ะต้นนี้เนาะค่ะ ไม้วันนี้ส่งไปรษณีย์ได้เนาะค่ะน้ำหนักอาจจะบ่หลายเพราะว่าตุ่มเขามันบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ก็สิส่งไปรษณีย์ราคาส่งก็สิอยู่ว่างประมาณห้าร้อยเนาะค่ะ ถ้าคิด คิดตามจริงเนาะค่ะเนาะเราจะไม่ตั้งค่าส่งไปรษณีย์เนาะค่ะเพราะว่า เราต้องบวกเนาะค่ะ เขาต้องจ้างเขาเฮ็ดให้เขาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเราก็เลยต้องบวกเนาะค่ะค่าส่งของเราก็จะแพงหน่อย นะคะ ลูกค้ารับได้กะเนาะรับไปเนาะค่ะ หรือบ่จังสั้นกะ ไปในเขต ภาคกลางเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะภายในเขตภาคกลางเราอาจจะวิ่งส่งได้เนาะค่ะ ซื้อเยอะๆเราอาจจะคิดค่าน้ำมันแล้วก็วิ่งส่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มูนี่ค่ะพี่น้องเขาก็บ่อยากมุดปานใดเนาะค่ะ <laughs> ไม้ที่เหลือๆเนาะค่ะ นี่ ไม้ที่เหลือๆเนาะค่ะต้นละห้าร้อยหกร้อยต้นละเจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่มูนี่ก็ใหญ่เติบใหญ่พอสมควรนะคะ เรายกไปแต่ถ้าไปใส่กระถางแล้วก็จะหนักอึ้งเหมือนกันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นต้นโมกค่ะพี่น้องเนาะโมกป่า นี่ นี่โมกป่าค่ะ โมกเขาก็เล่นด้วยกันเนาะค่ะ เวลาเขาเฮ็ด Bonsai ใบเขาก็งามเหมือนกันค่ะพี่น้องเนาะ ทำเป็นทรงพุ่มมันก็จะสวยนะคะปกติเพิ่นกะสิ ใส่โมกด่างเนาะค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ใส่เนาะค่ะเนาะเรารอดูตรงนี้มันจะขึ้นไหมเนาะค่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็จะตัดทิ้งเนาะค่ะเราจะเลี้ยงกิ่งใหม่ขึ้นมา เนาะค่ะแต่ว่ามันบ่ตายหรอกค่ะพี่น้อง เอารอเบิ่งเนาะค่ะโมกนี่รากเดินเร็ว มันยังสดอยู่ค่ะพี่น้อง เนาะ มันนั่นก็สิเป็นตะแบกเนาะค่ะ ตอเดียวกันค่ะนี่ไม้มูนี่ตอเดียวกันเนาะค่ะ ขึ้นกิ่งตรงนี้เนาะค่ะ มูนี่เคยทายไปต้นละแปดร้อยเนาะค่ะ นี่แปดร้อย นี่ก็แปดร้อยเนาะค่ะ แล้วก็ไม้พวกนี้เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นจองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะค่ะ คลิป คลิป วันก่อนนั้นก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ใต้ต้นหมกยมค่ะพี่น้องช่วงนี้ใบใบมะยมกำลังร่วงเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นตะโกหนูต้นจริงเนาะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำพุ่มเนาะค่ะน้ำพุ่มแล้วก็จะเป็นตะโกเนาะค่ะ ตะโกตอเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นมูนี่เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นจองนี่คือมีเจ้าเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเป็นไม้เจ้าเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่ก็ที่เป็นตะโก ตะโกซากใต้ดินเนาะค่ะ เราก็ให้ไปทั้งกระถางเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ว่าเจียวก้อนหินออกค่ะเราก็ให้ไปทั้งก้อนหินเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ พาไปมุดเบิ้งตะโกกันค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ้งตะโกต้นนั้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เนาะค่ะขอบคุณที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะ เข้ามาให้กำลังใจได้แต่อย่าโทรมาด่านะคะ <laughs> เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เว้าเรื่องจริงเด้อบ่ให้คนโทรมาด่าเนาะค่ะเนาะ ไปละไปละ